ต่อกันที่เรื่องของมิจฉาชีพนะคะที่ไปหลอกลวงชาวบ้านแล้วก็ต้องสูญเสียเงินเนี่ยหลายบาททีเดียวมีอย่างต่อเนื่องเลยจริงๆนะคะล่าสุดนี้ก็มีที่ลำปางนะคะมาหลอกชาวบ้านนะคะเรื่องของการไปซื้อเครื่องครัวเสียเงินไปกว่า 600,000 เลยนะคะส่วนที่เชียงใหม่อันนี้คือหลอกยืมเงินค่ะไปลงทุนเสียหายมากกว่า10 ล้านบาทค่ะ จากกรณีที่นักธุรกิจสาวเชียงใหม่ร้องเรียนต่อกอรมนจังหวัดเชียงใหม่นะคะว่าถูกนางสาววิการดาหรือตราทองแท้หลอกลวงฉ้อโกงจำนวนมากโดยมีพฤติกรรมนำเช็คที่ดินบ้านรถยนต์คนอื่นมาเป็นหลักประกันหลอกยืมเงินโดยอ้างว่าจะนำเงินไปลงทุนแล้วก็ให้ดอกเบี้ยคืนในอัตราสูงซึ่งนักธุรกิจสาวคนนี้สูญเงินไปแล้วร่วม2 ล้านบาทค่ะแต่ล่าสุดก็มีผู้เสียหายมากกว่า 20 รายนะคะที่เข้ามาร้องศูนย์ดำรงธรรมและ DSI เพิ่มเติมว่าถูกนางสาววิการดาหลอกลวงเช่นกัน ผู้เสียหายทั้งหมดได้รวบรวมหลักฐานการฉ้อโกงในรูปแบบต่างๆของแต่ละคนให้กรอกรายละเอียดข้อมูลโดยพบว่ามีมูลค่าความเสียหายตอนนี้รวมกว่า 10 ล้านบาทแล้วนะคะ พันตำรวจโทสะอาดสุนทรผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการคดีพิเศษภาคบอกว่าจะรับเรื่องจากผู้เสียหายที่มาร้องเรียนทุกคนและจะเสนออธิบดี DSI ให้พิจารณาช่วยเหลือค่ะ อีกเหตุการณ์หนึ่งอันนี้ภาคเหนือเหมือนกันนะคะที่จังหวัดลำปางเป็นคดีฉ้อโกงโดยชาวบ้านอำเภอห้างฉัตรกว่า 200 คนค่ะเข้าไปแจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรห้างฉัตรหลังจากถูกบริษัทเหวินเฉินฟงที่จดทะเบียนการค้าในอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่เข้ามาแสดงสินค้าและนำอุปกรณ์เครื่องครัวมาขายให้กับชาวบ้านแล้วก็มีการโน้มน้าวจูงใจให้ซื้อสินค้าแต่เป็นในลักษณะวางมัดจำเอาไว้ก่อนนะคะชาวบ้านเนี่ยก็เลยหลงเชื่อค่ะแต่จากนั้นเหมือนเดิมแทบจะทุกคดีเลยนะคะไม่สามารถติดต่อได้อีกเบื้องต้นเนี่ยเสียเงินไปแล้วกว่า 600,000 บาทค่ะ